สวัสดีครับผม nupeebok นะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับในส่วนของ การโกงไพ่อีกแบบหนึ่งนะครับ คือมีคนถามเข้ามาใน ไลน์ผมนะครับว่า ขอวิธี โกงไพ่ป๊อกเด้งสี่ขาหน่อยได้หรือไม่จะได้หรือไม่นี่ฮีนะครับก็เดี๋ยวมากันเลยนะครับผมจะใช้ตัว สาธิตนะครับเป็น ตัวเดิมนะครับที่ผมชอบใช้นะครับใครดูคลิปผมหลายๆคลิปก็อาจจะเห็นนะครับผมไปใช้สองตัวนี้ครับ แหม่มกับเก้าดอกจิกนะครับในตัวสาธิตผมของงานไว้งี้ก่อนนะครับส่วนในตัวนี้ผมจะสับนะครับ สับมั่วเลย พอแล้วมั้งครับนะครับผมจากนั้นผมก็จะเอามาไว้ข้างบนอย่างนี้ นะครับแล้วก็จะ shuffle สักหนึ่งที สองทีนะฮะ เขาบอกว่าโกงในส่วนของป๊อกเด้งนะครับผมสี่ขานะฮะ ก็แจกไปเลยนะฮะหนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองสาม สี่ เปิดทำไมนะฮะไม่มีผลอยู่แล้วนี่ก็จะได้ ในส่วนนี้มา ครับและนั่นก็คือในส่วนของการสาธิตการโกงป๊อกเด้งนะครับผมเป็นแบบสี่ขานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตเพิ่มเติมให้ดูนะครับว่าการพนันเนี่ยเป็นสิ่งร้ายแรงแค่ไหนมันอันตรายนะครับเป็นสิ่งผิดกฎหมายด้วยนะครับก็เรามากันสี่คนใช่ไหมครับสมมติผมกับเพื่อนก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามคนนี้นะฮะจะลุมคนนี้นะครับที่เป็นโจ๊กเกอร์เป็นอีกานะครับก็จะมีวิธีการทำแบบที่ง่ายมากๆนะครับผมสับหนึ่งที แล้วก็อีกสักหนึ่งทีฮะ แล้วก็ตัดด้วย จุ๊บจุ๊บนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผม สมมติเพื่อนคนนี้นะครับผมเพื่อนคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ เรียกหนึ่งใบนะฮะ นี่ครับ สมมติคนนี้นะครับสามแต้มสมมติเขาจะเรียกอีกหนึ่งใบ ไปกันใหญ่ นะครับผม และนี่ก็คือการสาธิตของผมในวันนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับไลค์แชร์ Subscribe นะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผม ขอบคุณมากครับ